ถ่ายคลิปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังอยู่กับพรสายเขียว กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน
เฮ้ยอันนี้ไลฟ์จริงเหรอเนี่ย
ฮะ
ไลฟ์จริงเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์
อ๋ออ๋ออ๋อคลิปใช่ไหมล่ะ
อันนี้เอ่อพี่เขยเรากำลังปลูกปอกมะพร้าวอยู่นะครับ
คลิปเหรอ
เดี๋ยวเป็นประเด็น
อันนั้นอันนั้นชามใส่มะพร้าวใช่ไหม
ไหนอะ
นั่นแหละชามที่อยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเรา
ใช่ใช่เตรียมไว้
ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขูดขูดใส่ชามนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่เตรียมไว้ไม่ได้ขูดเอาเอาน้ำค่ะเอาน้ำใส่ตรงนี้
แล้วมานั่งกินกันใช่ป่ะ ไม่ไม่
แล้วก็ไปใส่แก้ว
ชามข้างล่างไงเนี่ยไม่ใช่ชามข้างบน
วกวกวน
ไม่ใช่
<laughs>
นี่หลอดอยู่นี่อันนี้ชามอยู่นี่
วกวนบอกอะไรนะเป็นเจ้าแม่อยู่เอ้ยผู้มีอิทธิพลอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผู้มีอิทธิพลอ๋อที่วกวนบอกเป็นผู้มีอิทธิพลนะโอ้ทำเป็นนะเนี่ย มาสมัครเป็นเขย
วันนี้เรามียูทูบเบอร์
ชาวสวนได้แล้วนะฮะ
ช่องใหญ่มาบุกสวนคุณพรอ่ะ
ใหญ่ไหม
ไม่ตายละ
ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ขนาดไหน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 ดูสิใหญ่ไหมไหนดูสิ
ขนาดไหน เดี๋ยวดิ
ไหนไหนไหนดูพุงก่อน
อะไรเจ๊
ดูพุงก่อน
เขาไม่ให้ดูพุง
โอ้ยโอบไม่มิดเลยใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆขอ
ใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน เท่าไหร่
ขอขออนุญาตขออนุญาตน้องพัดโอบเอวหนึ่งครั้ง
ฮะ ห้า ห้าหกป่ะ ใหญ่ป่ะ ไอ้บ่าว
นี่นี่นี่อีกคนนี่อีกคนหนึ่งนะคะนี่อีกคนกำลังเฉาะมะพร้าวเฉาะมะพร้าวนะคะนี่
ไม่ตอบ อันนี้
ชาวสวนมาเองนะเนี่ยดูท่าแล้วท่าให้
อันนี้ อันนี้นี่คือประชดหรือว่ายังไงครับ กินเองหรือจะขายครับ ดูสิครับ ดูสิครับ ฮะ ไอ้บ่าวเอ้ยบ่าวเอ้ย
กินให้หมดนะห้าลูกเนี่ย
อือหือ
น้องอุตส่าห์ไปสอยมาให้นะจะบอกให้ไปสอยเองไหม
เอาเหรอ ป้าเจ๊พรสุดยอดเลย
ไปสอยเองไหม ไปสอยเองไหมล่ะ
ไม่เอาครับ เดี๋ยวเขาหาว่าเราขโมย
ไม่ใช่สอยเอาไปกินที่ที่พักไง
อ๋อไม่เอาครับ
เขาว่าอะไรนะต่างกินต่างตาต่างปลาลบเรื่อง
อ่าฮะ
ปักใต้
โอ้ย พูดภาษาให้เขาเข้าใจดิ
อุ้ยเฉาะเลยเหรอคะเอาออกอีกหน่อยดีไหม
เออ เป็นปะเนี่ย ฮะ
ฮะ
เป็นเป็นดูท่าเป็นอยู่เป็นอยู่
เป็นไหมเนี่ย เออ แล้วก็
ตอน
ฟันเข้า ฟันเข้าหาตัวอย่างเงี้ยนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นมีน้ำออกมาแล้วชิมชิมชิมดูดดูดแล้วก็ทำท่าอร่อยด้วยนะคลิปจะได้ดูดู
อืม เออ เออ
อ่ายังไงนะ
ฮะ
มันเป็นยาโป๊ใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่าอ่า
<laughs> อย่าโดบอย่าโป๊ะ
เออยาโดบยาโดบ
เอาละเว้ยคืนนี้กำลังจะไป
โอ้ชื่นใจเลย
ก็คืน
ชื่นใจดีไหมโอ
คืนนี้เรากำ
เออ
้
ลังจะไปนอนดูกวางกันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้กวางเตรียมตัวเลยนะครับ
<laughs> เอาตายละ
เยี่ยมเยี่ยม
ผมไม่เชื่อ
อ่ะเดี๋ยว
เอ้า
ระวังระวังระวังหกระวังหกนะคะระวังหก
ไม่หกไม่ไม่หก
อ๋อไม่หกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ลองให้ช่องใหญ่
อืม เออผมไม่
ลองให้ช่องใหญ่ชิมนี่เป็นไงบ้าง
ผมจะไม่เชื่อเห็นไหมเนี่ย ถ้าผมไม่ได้กินเอง
โอ้เราทำคลิปนะเนี่ย
อ่า
หวานหวานหวาน
ดูดิเมื่อกี้น้องพัดน้องพัด
จริงป่ะ ว้า
น้องพัดเมื่อกี้ที่จะโอบเอวอ่ะไม่ยอมให้โอบเลยอ่ะวิ่งหนีเฉยเลยอ่ะ บอกว่า
เจกะจี
ดูที่ช่องใหญ่ไหมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
เออเห็นไหมเห็นไหมแสดงว่าอร่อยไม่อร่อยก็ต้องอร่อยนะคะต้องต้อง
ชื่นใจ
ต้องแกล้งนิดนึง ต้องแกล้งนิดนึงนะต้องทำหน้าชื่นใจนะถึงจะเปรี้ยวก็เหอะ
ไม่เปรี้ยวไหน
อ๋อจริงเหรอ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
อ๋ออ๋อ
เปรี้ยวป่ะไอ้เปล่าผมว่าไม่เปรี้ยวนะ
อืม หวาน
หวานอยู่ หวานแบบ ประมาณ หวานยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อืมเหมาะสำหรับไอ้พวกที่เป็นเบาหวานแต่ไม่อยากกินน้ำตาลเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่ประมาณนี้
ค่ะ
เออ พวกพวกเขาเรียกอะไรรักพวกไอ้รักษาหุ่นใช่ไหม
อ๋อ
เออแบบแบบเจ๊พรอะไรเงี้ย ไม่ให้โตกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย
ไม่โตแล้วอุ้ยตกลงมันเดี๋ยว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 ไปเอาช้อนให้ไปเอาช้อนให้
อ่า
แป๊บนึง
ไม่เดี๋ยวใช้ไอ้นี่ก็ได้
ใช่เลยค่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ย
โอ้ยเหรอ
เออ เอาน้ำไหม
แต่มัน เอาแต่ว่า เอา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 
สามสิบบาท
อุ้ย อุ้ยน้ำกระเด็นถึงนี่เลย
อือหือ
โอ้แสดงว่าแสดงว่า
น้ำดีมาก
แสดงว่าเขา เขาก็
แสดงว่าช่วงนี้ฝนตกดี
<laughs> จริงจริงตกทุกวันเลยมีวันนี้ไม่ตก มามาเจ้าของสวนมั่ง
สามสิบครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะโอ้โห
ขายแพงเนี่ย ซื้อคาสวนยังสามสิบเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยไหมครับ
เปิด เปิดไปให้น้องสาวด้วยนะ
อร่อย
อร่อยขนาดไหนครับ
อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยขนาดไหนฮะ อ่ะถ้าถ้าวัดกันที่คะแนนเต็มสิบนี่เท่าไหร่ครับ
อ๋ออ๋อไม่เต็มนะก็สักแปดแล้วกันเนาะ
อ๋
เพราะว่ามันมันหวานไม่มากไง
อ
แต่เหมาะสำหรับคุณฉลาดนะคุณฉลาดไม่ไม่ไม่ทานหวานใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับผมกินผม
เห็นได้ ดูดูดูจากไลฟ์บอกว่าไม่เอาไม่เอาหวานไม่เอา
อืม ไอ้เบา เบาเออ ขอกินมั่งเออ อย่ากินคนเดียวเลยเออ
เหมือนเด็กอะพอผู้ใหญ่เขากินอะไรจะกินด้วย
<laughs> อ่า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 นิ้วไว้นะ
โอ้ยระวังนะระวัง
นิ้วเอาไว้นะครับ <laughs> นิ้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นไอ้เก้านิ้วนะ เดี๋ยวสาวๆตอมเลยนะ จะบอกให้ ใช่ป่ะเจ๊พร ฮะ
ก็อย่างนั้นแหละ
ถ้าเก้านิ้วไง
ปกติกับก้า
ฮะ <laughs>
เอ้าเฉาะได้เลยเนาะเอ้าเอ้า
เจ๊ เจ๊
ปกติเราจะไม่เฉาะไม่เป็น
เจ๊ เจ๊ แล้วผมจะกินยังไงอะเนี่ยมะพร้าวเจ๊กินไม่ได้เนี่ย
อ้าวเอาจริงเหรอ
อ้าว
นี่แหละ นี่เห็นไหม
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวไปช้อนให้แป๊บหนึ่งเด้อ พักไว้ก่อน
อือฮึ
ก็ถ่ายคลิปมันพักได้ด้วยเหรอ
ได้สิครับ
เอาเหรอ
ที่ปู่เข้าป่าประจำ
อ๋อได้แล้วครับ
ที่ปู่เข้าป่าประจำก็เลยรู้ว่าต้องเอา
ไม่ปกติกินทั้งเปลือก
เปลือก
เออ
จริง
พูดไป
เอ้า ปกติกินทั้งเปลือก
เอาครับ
เฮ้ยคึกเว้ย
เอาละเอาละ
เอาละเว้ย
สองคนนี้
เจ๊ เจ๊ เจ๊ต้องเดือดร้อนละแนะนำแนะนำทางให้ไอ้บ่าวหน่อย
เป็นไงบ้างคะเนื้อเนื้อเป็นไง
นั่นไง เพราะว่าเห็นมึง
ชี้ทางสว่างให้ไอ้บ่าวเนี่ย บ่าวคึก
เนื้อมันเอ้ยมันแข็งแล้วเหรอคะ
ไม่มันกำลังดีนั่นแหละ
แถวนี้แถวนี้มีฟาร์มงัวไหม
กำลังดี <laughs> มีมีนี่ไง
โชคชัยใช่ไหม
นี่ไงอยู่ตรงสวน
ของใครของโชคชัยป่ะ
นี่ไง เนี่ยสวนสักเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
เฮ้ยนิรนามต้องมา
อืม <laughs>
นิรนามต้องมา
อะไรเนี่ยสองคนเนี่ย
ไอ้
สิบแปดบวกแล้ว
ไอ้ ไอ้บ่าวคึกครับกินมะพร้าวไปไอ้บ่าวคึกกำลังมองหาตรงไหนเลี้ยงงัวครับ
เอ้า
ไอ้ขี่งัวเล่น
คลิปเราจะติดเหลืองไหมเนี่ย
เอ้า
คลิปจะติดเหลืองไหมอ่ะ
ถึงแปด
ปกติเขาขี่ม้าขี่ช้าง
ถึงแปดนาทีอะ
ถึงยังคะ หกเองอ่ะ
อืมอร่อยครับอร่อย
หกเอง
อืมอร่อย อันนี้อันนี้ต้องเอาไปอันนี้นะ
อันนี้
ไปขายที่เขาขายใส่น้ำอ่ะ
อื
ใส่น้ำมะพร้าวอ่ะเพราะเพราะว่ามะพร้าวไม่อ่อน
ม
อ่อนก็ต้องดี
อืม อืม
เจ๊เก่งอะเนี่ย
กำลังดี
ไปสอยเอาแบบ ลูกกำลังดีเลยอ่ะอืม
กำลังดีเนาะเออ
ไม่แข็งไม่น่าเข้าไป
จ
พอดีเลย
อืม
ริงจริงๆเนี่ย
ครับ
เขาเขาเรียกอะไรนะ ที่ ที่ใส่ขนุนใส่มะพร้าวอ่อนใส่
อืม
อะไรลอดช่องเหรอหรือว่าอะไร
อืมมันมีหลายอย่าง
เรียกอะไรคะ
อะไรรวมมิตรอะไรนะ
เออรวมมิตรหรือว่าลอดช่องหรือว่าเซิงซิมอีได้หมดเลย
ที่ที่ ที่เป็นกะทิแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
อืม
อืม
อะไรเนี่ยเนี่ย
อืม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 เขาเรียกของหวาน
ที่เนี่ยวัตถุดิบ วัตถุดิบครบหมดเลย
ครบหมดเลยเนาะ
อืม
อุ้ยนี่
เจ๊ทำขายดิเจ๊
พอดีทำไม่เป็น
เจ๊ทำขายดิ
ต้อง ต้องเปิดช่องยูทูบดู
เนี่ยทำขายอยู่ตรงเนี้ย ทำขายอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ทำขายอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
อืมโอเคครับ
แนะนำดี แนะนำดี
ขอบคุณนะครับคนสวยขอบคุณนะจ๊ะ
ค่ะ